สวัสดีค่ะ ร้อยยี่สิบบาท
นี่เป็นโซนของกิน โซนของกินแซ่บๆครับผม อาหารการกิน
เป็นไฟใส่พิซซ่าใส่ซอสเกาหลีค่ะทานไข่ค่ะ เป็นไฟชีสใส่กรอบชีสค่ะ
ยี่สิบบาทครับ
มันก็ใส่ยี่สิบห้าบาทนิ้วได้เลยนะคะได้เลยค่ะ
เขากำลังเดินซื้อของ ซื้อของกินกัน ของอร่อยอร่อยทางนั้น ซื้อกัน ทุกวันกินทุกวัน กินขนมจีนกันไหม ทุกคน ลอตเตอรี่ก็มีขาย สิ้นสุดปลายทาง อืมรถไฟ เดิน ไปทางนี้ฮะทางเข้า เข้าห้องน้ำ ไป อันนี้ก็เป็นโซนของใช้เสื้อผ้าโพน แต่เราไม่ได้เข้าไปจุดนั้น เรากำลังจะเดินทางไป รถเยอะเลยมา จอดเป็นเรียงแถวกันเลย ลูก ลูกสาวใครเนี่ย
ไปเยนมลุរបស់ខ្លួនឯងដល់ความผิด
<laughs> โอ้ ขอบคุณครับ